3อีกแล้ว
สามอีกแล้ว
หาแนวใส่อยู่
แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้
เอาหยังมาใส่ ถ้วย เดี๋ยว
กระปุก กระปุก
เห็นแล้วคุณ
ขัน เอาขันมา แล้วมันสมบทบาท
เอาค่ะไปทำอย่างล่ะ
เบิ่งเพิ่นใส่สูท เจ้าแม่ เจ้าแม่น้ำทิพย์ เอาแม่แม่นเด้อแม่สิกินหมูกระทะมื้อแลงโอเค
ถ้ามันบ่ถือ
เอา ฮานอยพร้อมเด้ออีพ่อขอฮานอยนำหน่อยเด้อ
มันถือจั่งใดมันก็ต้องถือ
ฮะ เอาคือบ่ให้ เอาแต่เลขใหญ่บ่
ทำท่านอนบ่ได้
มื้อนี้ม่วนบ่ไปเที่ยว พู้นน่ะอิหยังเกาะวันเด็ก ได้ขนมหลายบ่ บ่ได้เลย มีแต่ไปแจก
ไม่ทำตัวตรงหลายๆเนี่ย
ได้หลายๆหนึ่ง
เอาถามปู่ถามย่าก่อน ให้จักโต ให้จักโตจับให้ถูกเด้อ บ่เห็นโดน จักเดือนแล้ว
ได้เดือนละที่
หนึ่ง หนึ่งเหรียญ
เริ่มใหม่ เริ่มงวดแรกใหม่ งวดแรกนี่ต้องเข้าสามตัวเด้ แต่เก่างวดแรกฮอดห้างวดนี่เข้าสามตัวตรงเด้ เอาตรงๆเด้อ
เอาไหม
เอา สิจับแม่นบ่จับสลากก่อนบ่ค่อยเขียน เอาตัวแรกก่อน
เลขสี่
ยกไว้พอเบิ่งนำ เลขสี่ มา นี่ ตัวที่สองจำได้บ่เนาะบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งเด้อคนจับสิจำได้เลขเจ้าของบ่สิเขียนตรงกันกับเลขที่เจ้าของจับบ่เด้อบัดนี้
มันมา
เลขสาม
บ่มันม่วน
เลขสาม มาบัดนี้ ต่อไป เลขหยังบัดนี้
อันนี้มี 3อีกแล้ว
สามอีกแล้ว เอาแดงมาเบิ่งเนี่ยว่าสามน่ะยกขึ้น อ๋อเห็นแล้วเลขสาม เอาบัดนี้สองตัวบ่บัดนี้ จำได้บ่เนาะเลขเจ้าของบัดนี้เนาะ เอา ปันนี้ก็เพิ่นเอิ้นตามสั่งบ่ได้นี่ ว่าจะให้เขียนให้เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าอยากจับก่อนค่อยสิเขียนนะ
เลขเอียงนี่
เลขหยังล่ะ
เลขเอียงนี่
เลขสอง
สอง
เบิ่งเพิ่นสิจำเลขได้บ่นะครับป่านนี้นี่
คือกลับหัว
เลขสองนะครับ เลขสอง
แล้วนึกว่าหันหัวมาทาง
เอาแม่นนั่นน่ะเลขสอง
ไม่ทำลงแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
มาคือถ่ายวะ
ตัวสุดท้าย
จะโทรไปเลยเถอะแม่
26
เราเป็น
25
29
29
9
แม่ป้าเราไปเลย
มันเป็นเด็กเก่าได้นี่
เลขเก้าหันขึ้นเบิ่งนั่นล่ะนั่นล่ะพ่อขีดไว้เนี่ย ขีดไว้ข้างล่างเนี่ยมันมีเก้ากับหกเนี่ย ตัวนี้เป็นเลขเก้า อ๋อเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ตัวเขียนกับตัวนั้นมันสิคือกันบ่29กับอีหยังก็บัดนี้433
43
ตัวนี้จับ เอาสิเขียนให้ตัวใดบัดเอาถามปู่ถามย่าเอาเลขอีหลาเด้อห้ามไปเอาเลขผู้อื่น เอาคิดออกมาจากกันกล่องออกจากกล่องสลากเลยเด้อ
แม่เขาจะโทร
ไปคัด
เดี๋ยวเราก็สิจกเล่นอีก จกเล่นอีก
จกเหรียญเลยเพราะว่านี่ได้แล้ว
ทำไมไม่ทำกระทงดี
เอาเพิ่นก็เขียนตัวเก่าของเพิ่นได้เนาะก็สิเอาตัวนี้แล้วว่าเอาตัวที่ว่าเพิ่นเขียนแล้วเดี๋ยวนั้นคือเขียนตัวน้อยเด้อบัดยกให้เบิ่งนำแหน่บัดนี้สิเห็นหุงบ่ล่ะบัดผู้ตาบ่ดีเอาเบิ่งดูจับเบิ่งตัวเดียวกันกับที่เพิ่นจับนะครับ433ระวัง438 3
เอาคืนดี
คันเพิ่นบังตัวหนึงก็สิเป็น38กับ29
ๆ29กับหัว
งวดแรก
แม่ไปลอยกระทงกัน
นะครับ อันนี้เป็นงวดแรกหลังจากเพิ่นพักมา2-3งวด
เอาไว้
จะมี
ไปจกเหรียญต่อกัน
3 3ออกบ่นี่ออกบ่นี่จับให้พ่อออกบ่นี่
ยาที่ออกแล้วบ่รู้จัก
น่าสิออก
มีเขาปั้นที่ขอกัน
คือว่าจังสั่นบัดบ่มีความมั่นใจปานใดเด้นี่น่าสิออก
แม่ไหม
น่าจะออกนะครับน้องว่าน่าจะออกอ่ะตัวเลขที่ของน้องนะครับผมน้องจับไข่ให้ก็บ่แม่นจับสลากจับเบอร์ได้433กับ438นะครับ มันเป็นเลขตัวเดียวกัน3กับ8ตัวเดียวกัน กับ29มีแต่เลขงามๆเด้นี่เลขอยู่นี่นี่เขาล็อกหมดเลย
มาพี่
433 29แล้วก็38นะครับหรือว่า3ตัวก็438งาม2ตัว2ชุดนี่แหละ29กับ28
กว่าเด็กเก่า
ตรงกับเลขมักของพระใหม่พอดีเลยเนี่ยพระใหม่มัก29
อยากกินกระทงหรือเปล่า
เลข8
เฮียนมือนี่ก็หกเด้อครับเด้อเกือบเต็มอยู่บัดนี้ น้องน้ำทิพย์มาเฮียนหลังจากไปแจกของขวัญเด็กน้อย อ่ะ มักจัดบ่มักผ่านนะครับผมสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์ <coughs> พี่หลาฝันบ่ ฝันบ่ บ่ฝันได้บ่ เขาปั้นฝันไหม
ฝัน
ฝันว่าไงมาพูดให้พ่อฟังหน่อย
ฝันว่าตก
ฮะ
ไม่ใช่
เฮ็ดให้แม่จับดู
ก็มันฝันว่ามันกระโดด
แป
กระโดดไปไหน
กระโดดไปหาแม่
เหรอ
มากลับมาหน่อย มา
เออไปหาแม่
ไปหาแม่
มาพูดให้พ่อฟังดิ
บัว
โดดไปไหน
บัว
บอ
ใส่ลูก
ทุกมื้อนี้เพิ่นเริ่มเว้าอีสานชัดแล้ว เริ่มอีสานหลายแล้วนะครับตอนนี้ นั่น หมาน้อยก็เว้าเป็น
มาบักดำบอกคือคนนี้ดิ
เออ หมาน้อยตัวนี้มันเว้าคือคนนี่แหมเอ้าเอ้า
เนี่ยมันจับเหล็กให้อยู่
เอาเอาผุนได้ยามขึ้นนี่เอ้าผุนได้ยามขึ้น
เอามาแล้วแม่ลองให้มันดูมันจับให้แม่บ่
เออทิพย์ลองให้เบิ่งมันจับเบิ่งมันสิจับบ่
เอาใส่มือมัน
ตัวนี้น่ารักน่ารักตัวสีดำ
ตัวดำๆเนี่ยเพิ่นเว้าเพิ่นยามเพิ่นฮ้องเพิ่นเว้าฮ้องคือคนเนี่ย
เอา ไม่เอาละ
มาแรกๆนึกว่าเด็กน้อย
ให้หมามัน
ฮ้อง
เขาน้ำหลอกใช่ไหม
แอดไม่จนร้อน
เข้าห้องน้ำกับเป็นได้ตูน
อันนะครับผมสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์นะครับผมงวดวันที่17 66 นะครับผม
มาจับเลขให้ได้เด้อจะได้กิน
ได้
ปั๊บ
433
มา
29แล้วก็38นะครับผม
ตัวได้
ข่าวมา
ลองเอาไปพิจารณาแนวทางประจำวันก่อนนะครับผม
ข่าวมาเร็วๆ
หาเจียโชคหมานนะครับผมจัดเลยนะครับผมสำหรับงวดแรกของน้องน้ำทิพย์นะครับผม
เร็วๆเร็วๆ
สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จับ